วู้ ฮู้ วู้ ฮู้ ฮู้ วู้ สวยงาม ไปดูน้ำตกคลองพูนะครับวันนี้ อยู่ใกล้ๆที่พัก ทางเข้าเป็นแบบเส้นทางธรรมชาติ เป็นป่า น้ำตกเดินมาจากข้างหน้าแบบเข้ามาน้ำตกห้าร้อยเมตรนะ ตอนนี้ก็เหลืออีกสามร้อยเมตร ค่อยๆเดินไปครับเดี๋ยวก็ถึง นี่จุดชมวิวระหว่างทาง สวยงาม ถึงแล้วครับ น้ำตกคลองพู ตกนี้สวยนะ น้ำตกใสเจ้า ข้างล่างมีปลาตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยวไปดู อันไหนมาแล้วครับเดินข้ามเล่น แบบให้ดูป่า ปลา ปลาน้ำตก สวยมากครับ น้ำตกดีครับ ปลาครับปลาปลาเยอะ อืมเมื่อกี้มันดูตื้นๆนะที่จริงลึก มาถึงนี่แล้ว ปลาสวยใช้ได้เลยปลา มีคนว่ายน้ำเล่นเหมือนกันนะ ปลานี่ไม่กลัวเลยนะ <laughs> อยู่ใกล้มาก ปลาตัวใหญ่ครับ เหมือนมันคุ้นเคยกับถิ่นมัน ตรงนู้นลึกเลยนะน้ำตกตรงนู้น สวยเลยครับ ตะกี้มีปลามาดูดเท้าด้วย มีปลาดูดเท้า จักรจีดิ <laughs> ปลาดูดเท้า แต่ถ้าขยับมันก็ออก วางขี้เท้านะขี้เท้าเยอะ มีปลามาดูด ไม่ต้องเสียตังค์ครับ น้ำเขียวเลย ใสมาก ดูสะอาด ตรงนู้นมีที่นั่งเล่นเลย อดใจไม่ไหวจริงๆ มันใสครับ สวยด้วย มีปลาด้วย แต่ลื่นนะตรงนี้ โอ้โหเย็น
ตายนะแค่ตรงเนี้ยแค่ตรงเนี้ย แค่นั่งก็พอนะไม่ต้องลงไปนะแค่นั่งแบบเขาอ่ะ
โอ้สุดยอด มีปลามาด้วย สวยจริงๆ ลึกนะตรงนี้ต้องระวัง คนเขาก็กระโดดเล่นน้ำกันครับ เดี๋ยวผมว่ายสักพัก ก็ค่อยกลับ สดชื่นครับว่ายน้ำน้ำตกธรรมชาติ เดี๋ยว ตอนนี้ก็จะกลับแล้วครับ หาอะไร ดื่มหน่อย ขับรถเล่นต่อครับ ว่ายน้ำตรงน้ำตกนี่ดีจริงๆ จุดชมวิวของเขตอุทยาน จุดชมวิวไก่แบ้ สวยงามมากๆ ตรงนู้นก็เห็นเกาะ สี่เกาะ น้ำนี่อย่างใสเลย สวยดีจริงๆครับ เป็นเขตของอุทยานเขานะ มีคาเฟ่ด้วย วิวคาเฟ่ บรรยากาศดีดี โค้งครับโค้ง สุดยอดจริงๆครับโค้งชันมากเลยนะ บ้านบางเบ้านะ ขับมาดูบ้านบางเบ้า บ้านบางเบ้านะ เดินตรงไปเรื่อยๆ มีของขายครับ คล้ายๆเป็นตลาด เดินไปสุดก็น่าจะเป็นท่าเรือเขา ปลาหมึกสดๆ ว่าจะลองเหมือนกัน มีร้านอาหารด้วยครับแถวนี้ ดูตรงนู้นครับ สวยงาม นาก็น่าจะสุดแล้ว ท่าเรือ เดินมาเรื่อยๆครับ มีของขาย มีร้านอาหาร แต่อาหารก็แพงอยู่ครับที่นี่ เนี่ยครับ มีท่าเรือ ข้างหน้าน้ำล้น น้ำเยอะครับ ช่วงนี้ วิวคาเฟ่ น้ำเยอะครับตรงนี้ บรรยากาศดีครับตรงนี้ แบบชิลดีจริงๆ วิวก็สวยครับ ตะกี้เดินมาก็ไม่ไกลมากนะ แบบแป๊บเดียว ท่าเรือก็อยู่ตรงนู่น บรรยากาศดีครับที่นี่ อร่อย แบบบางคนเขาก็ไป snorkeling ไปแบบว่ายน้ำกัน แบบท่าเรือแบบน้ำเยอะครับ ต้องเดินลุยน้ำมา ครับ อันนี้เขาท่า อันนี้อะไรครับ
น้ำพริกกากหมูจ้ะ
กากหมูใช่ไหม
ใช่อันใหญ่สองร้อยห้าสิบอันเล็กห้าสิบ
เป็นหมู อันเล็กห้าสิบใช่ไหม อันเล็กห้าสิบ
ลองเอาไปชิมไหมจ้า
ปลาหมึกกินได้ใช่ไหม ปลาหมึก
ปลาหมึก
นี่ผมเอาสองอันครับ อันนี้แบบเห็นแล้วแบบมันโดนใจมาก เดี๋ยวเอาปลาหมึกด้วย
นี่จ้ะพี่
อันไหนอร่อยกว่า อันนี้มันตัวเล็กตัวใหญ่
ใช่มันแบบเดียวกันมันหมึกแบบเดียวกัน
ไม้ร้อย อ๋อ เอาอันนี้ก็ได้ หกไม้ร้อยนะ ปลาหมึกสดๆของที่นี่ ปลาหมึกสดๆของที่นี่เลยใช่ไหม กินรองท้องครับ ระหว่างกลับ Lonely Beach นะครับ ติดชายหาดเลย ไปชมกันสักหน่อย Lonely Beach นะครับ วิวทะเลสวยๆ ติดหาดเลยครับ น้ำก็ใสๆ น่าจะหาดโปรดฝรั่ง ฝรั่งเต็มเลย เดี๋ยวก็ต้องถึงเวลาที่จะกลับแล้วครับ ขับไปเรื่อยๆครับ ไม่รีบ อุ๊ย ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วครับ เดี๋ยวจะไปข้ามเรือครับ ฝากกดไลค์กับ Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ